สวัสดีครับชาว Summit War ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของใบค่าหัวนะครับ หรือว่า บัตรหมายจับนะครับ ในเกมมันเขียนอย่างนี้เนาะจริงๆให้เราเข้าใจตรงกันว่า ใบค่าหัวนะครับ อันนี้ก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยว่ามันมายังไงนะครับ วิธีฟาร์มนะครับ หลักๆในของแต่ละวันก็คือฟาร์มจากตรงนี้นะครับ โหมด เส้นทางแห่งความเข้มแข็งนะครับ วิธีการเล่นอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะผมจะไป แนะนำแค่คร่าวๆพอนะครับ ตรงนี้ระดับง่ายระดับกลางระดับนรกนะครับ หรือว่าระดับยากสุดนะ อันแรกนะครับ ให้เราเอาตัวไหนตัวอะไรก็ได้ลงนะครับจำนวนดาวเท่าไหร่ก็ได้ ที่ไม่ใช่ตั้งแต่ 10 ดาวเป็นต้นไปนะครับ ให้เอาลงด่านแรกนะครับ ระดับง่ายเพื่อที่จะให้มันเปิด อันที่ 2 ก็คืออันนี้นะครับ พอเปิดอันที่ 2 ตรงนี้นะครับ มันจะเอาลงได้เฉพาะตัวละคร 10 ดาวขึ้นไปหรือว่า 5 ดาวแดงนะครับ 5 ดาวแดงยังไง ผมให้ดูนะครับ ผมจะ ตัวพวกนี้นะครับ ผมจะปั้นที่เอามาเชื่อมนะครับ ต้นไม้แห่งชีวิตตรงนี้ สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเปิดช่วงประมาณเลเวล 90 นะครับเลเวลของ ID เรานะครับ ประมาณ 90 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่มันจะใส่ตรงนี้ได้นะครับ ในนี้ตัวละครผมจะเอาตัว 10 ดาวหรือว่า 5 ดาวแดงนะ ใส่ให้หมดเลย แล้วก็เอามาฟาร์ม นะครับ ในส่วน ระดับกลางนะ หรือว่าระดับตรงกลางระดับลำบากนะครับ เพราะอันสุดท้าย ระดับนรกนะครับ มันจะเอา ลงได้เฉพาะตัว 13 ดาว 13 ดาวหรือว่า 3 ดาวเงินนะครับ แต่อันนี้ของผมมันคือ 15 ดาวก็คือ 5 ดาวเงินนะ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วพอเราลงโหมดนรกเสร็จนะครับ ทุก ID ผมเชื่อว่าลงได้แค่รอบเดียวอยู่แล้วนะครับ มันคงไม่มีใครปั้น 15 ดาว 13 ดาวหลายๆทีมหรอกเนาะยังไงก็ต้องไปเน้น 5 ตัวหลักนะครับอ่ะพอเราฟาร์มนรกเสร็จลำบากเสร็จในตัว 10 ดาวก็เอามาลงระดับกลางนะครับ คราวนี้เราก็จะเหลือพวกตัว 5 ดาว 5 ดาวยังไง ไม่ว่าจะเป็นนะครับ 5 ดาวนะที่นี้คือ 5 ดาวเหลืองเลยนะครับ ไม่ใช่ 5 ดาวแดงนะพวกอย่างนี้นะครับเนี่ยที่มันเป็นเศษๆเนี่ย ที่ผมย่อยแยกตัวออกมาอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันจะทำให้เราฟาร์มตรงนี้ได้รอบเยอะขึ้นนะครับ เราก็ฟาร์มไปเลยในนี้นะครับ ก็คือกดตัวแบบไหนก็ได้ตั้งแต่ 5 ดาวเป็นต้นไปนะครับ เราก็เอามาลงฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน สัตว์ตรงนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงตรงนี้ผมแนะนำ ให้ใช้สัตว์เลี้ยงที่โจมตีได้นะครับ ที่ไม่ใช่ support อะไรก็ตามที่เป็นโจมตี นะครับ ที่ทำ damage ได้ มันจะช่วยเสริม damage ให้เรา ได้รับของรางวัลหรือว่าแต้มที่จะเอาไว้อัพใบค่าหัวได้มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือลงไปเรื่อยๆ จนตัวละครเราหมดกระเป๋านะครับ แบบนี้เลย นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องของใบค่าหัวว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับอ่ะมาดู ผมกดที่แกลเลอรี่เลยแล้วกันนะครับ เรามาดูอันแรกนะครับ ระดับสีเขียวนะ สีเขียวไม่มีอะไรครับ แค่เราอัพดาวมันก็พอ อันนี้เลเวล อย่าเพิ่งอัพก็ได้นะครับ ข้ามไปก่อน มันจะจุดแดงๆก็ช่างมันให้เราข้ามไปก่อนนะครับ มาดูที่ระดับหายากนะครับ หายาก ก็คือก่อนอื่นผมขอบอกก่อนนะครับ สิ่งที่ควรเน้นก่อน เน้นใบไหนก็ตามที่มี ATK หรือว่าพลังโจมตีนะครับ กับ speed นะครับ เหมือนอันนี้นะครับของกระปะหรือว่าคาวามัสึนะครับตัวนี้ ให้เราเน้นไปที่ ATK และ speed ใบไหนที่มี status นี้ให้เพื่อนๆอัพไป จนถึงเงื่อนไขที่มันกำหนด แล้วค่อยไปอัพใบอื่นนะครับ ให้เน้นตัวนี้ก่อนนะ ไม่ว่าจะระดับสีไหนก็ตาม แต่เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูว่า สีไหนมันมีใบไหนบ้างที่มันมี status นี้นะครับอย่างสีฟ้าอันนี้นะครับ ก็คือมีแค่ ของคาวามัสึอันเดียว ต่อมาระดับสีม่วงนะครับ สีม่วงก็จะมี คุมะ นะครับ อันนี้ก็คือมีพลังโจมตีแล้วก็ speed เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่คาวามัสึนิดนึงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะเขียนเงื่อนไข ตรงผลกระทบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันเขียนว่าคุณสมบัติพื้นฐานของค่าหัวบวก 20% หมายความว่าถ้าเกิดเราอัพเลเวลใบค่าหัวนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราอัพจริงๆมันยังอัพได้อีกนะครับ มันยังถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไปตันเวล60หรืออะไรประมาณนี้แหละนะครับ ตรงนั้นไม่เป็นไรนะครับ ช่างมัน เอา ระดับสูงสุด50นะครับ ก็คืออัพได้อีก10เวลแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจ เรามาดูตรงนี้นะครับ เมื่อเราอัพค่าหัวถึงเลเวล40นะครับ มันจะได้บวก status พื้นฐาน 20% ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ มัน speed ที่ 11% 20% มันก็ประมาณ 2.1 เนาะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ พอมันรวมๆกันหลายๆใบมันเยอะนะครับ เพื่อนๆอย่าคิดว่ามันน้อยนะ อย่ามองข้ามนะครับ ตรงนี้อ่ะต่อนะครับอ่ะเรามาดู ถึงคูมะแล้วเนาะเมื่อกี้จะมีคูมะนะครับ มีเพโลนา นะครับ แล้วก็จะมี ทางด้านของอันนี้ชูก้านะครับ ที่จะเป็น มีพลังโจมตีแล้วก็ speed นะครับ ให้เพื่อนๆเน้นอัพพวกนี้ก่อนนะครับ ให้ถึงเงื่อนไขที่มันกำหนดอย่างเช่น สีม่วงเพื่อนๆอาจจะอัพถึงแค่ เวล 40 ก่อนก็ได้ แล้วก็เฉลี่ยไปใบอื่นๆนะครับ พอมาใบอื่นๆมันเต็มหมดแล้วเราค่อยกลับมาอัพเป็น 60 ก่อนนะครับ ให้เน้น ATK กับ speed ก่อนนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งไปลงอย่างอื่นนะอ่ะ พอระดับสีทองนะครับ สีทองในเกมตอนนี้มันมีทั้งหมด 16 ใบค่าหัวนะครับ หรือว่า16 หน้านะ ที่เหลือก็คือผมยังไม่มีนะครับ ของผมมีอยู่ 10 อันนะครับ แต่ที่ในเกมมีตอนนี้ในระดับสีทองนะครับ จะมีแค่รอ อย่างเดียวนะครับ มีแค่รออันเดียวที่มี ATK แล้วก็ speed นะครับ ก็ให้เพื่อนๆอัพเห็นไหมครับ พอเป็นสีทองมันจะมี 3 ระดับก็คือเลเวล40 60 แล้วก็ 80 นะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกอัพเอานะครับ เฉลี่ยเราตอนแรกเราอาจจะเอาแค่ ให้เปอร์เซ็นต์ของมันทำงานนะครับ นั่นก็คือพื้นฐานเลยที่เลเวล40 นะครับ เราอาจจะไล่อัพจากสีทอง ถ้าใครไม่มีสีทอง ก็มาโฟกัสที่สีม่วงนะครับ ต่อมานะครับ พอเราอัพพวกนี้เสร็จแล้ว หรือคราวนี้เพื่อนๆอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะแบบว่า มีใบ มีคาวามัตสึด้วย หรือว่าอันนี้ยกตัวอย่างสีม่วงแล้วกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีคูมะด้วย มีชูก้าด้วย นะครับ แล้วก็ มี ของ ตัวไหนอีกนะ ที่มันมีโจมตีเพโลน่านะครับสมมติว่าเพื่อนๆมี3ใบนี้หมดแล้ว แต่เพื่อนๆตัดสินใจไม่ถูกว่าจะอัพใบไหนนำไปก่อน คราวนี้ให้เพื่อนๆดูที่ดาวนะครับ ใบไหนดาวเยอะให้เพื่อนๆอัพใบนั้นก่อน มันจะได้ค่า status ที่มากกว่านะครับ แต่ถ้าดาวเท่ากัน อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะอัพเลย มันมีค่าเท่ากันนะครับ แต่เพื่อนๆอ่านดูดีๆนะครับ ตรงนี้ก็มีผลนะ แต่มันไม่ค่อยมีผลอะไรมากนะครับ ลองเพื่อนๆลองอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้ระดับดาวมันจะมีผลนะครับ แต่มันไม่ค่อยมีผลกับ PVP นะครับ ถ้าไม่ใช่สีทองนะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาถ้าเกิดเราอัพ ATK กับ Speed เสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าตันหมดแล้วในใบที่ต้องการ ต่อไปเราจะอัพอะไรดี ผมแนะนำนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ บอกไว้ก่อน ผมแนะนำให้เป็น Speed HP นะครับ หรือว่า Speed เลือดนะ อันไหนก็ได้ที่มี Speed นะครับ เราอัพไปเลย อย่างเช่น ไอ้พวกนี้นะครับ เห็นไหม มันมี Speed มี HP นะครับ อันไหนที่มี Speed นะครับ เพื่อนๆเลือกอัพให้หมดเลยนะครับ อันไหนที่เป็น Speed นะครับ Speed HP อัพให้หมดเลย หรืออีกอย่างนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เน้น Speed ให้เพื่อนๆเลือกที่ นะครับ เป็น ATK นะครับ ATK มันจะมาคู่ Def แล้วนะครับ ก็คือพลังป้องกัน มันจะไม่ใช่คู่ Speed แล้วนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก ต่อมานะครับ ปกตินะครับ เราจะหาใบค่าหัวยังไงนะครับเมื่อกี้ตอนต้นคลิปนะครับ ผมก็บอกไปแล้วก็คือเป็นการฟาร์มในโหมด ที่แนะนำไปนะครับ ก็คือโหมดเส้นทางแห่งความเข้มแข็งนะครับ มันจะได้เป็นพวกเศษพวกอะไรมานะเพื่อนๆ แล้วก็นะครับ ใบสีทองนะครับ หลักๆเลยมันเอาจากในเกมโดยตรงไม่ได้นะครับ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่ามันเอาจากที่มีในเกมตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ใบสีทองนะครับ ระดับสีทอง มันจะมาตอนกิจกรรมใช้เพชรนะครับ มันจะมาคู่กันเสมอ ถ้าเพื่อนๆใช้เพชรในการสุ่ม มันจะใช้อยู่ประมาณ 30,000 เพชร จะได้ใบค่าหัว 1 อัน ก็คือ 50 เศษนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็สามารถเอาไปอัพดาวได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมฝากให้เพื่อนๆคำนวณเพชรให้ดีนะครับ ตอนที่กิจใช้เพชรมาอย่าลืมเอาใบค่าหัว นะครับพลาดไม่ได้นะ เพราะว่านะครับมันมีสิทธิ์ที่จะได้นะครับ เศษใบค่าหัว จากการเล่น โหมดนี้ในระดับยากสุด นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันยากมากๆที่มันจะ drop และยากมากๆที่จะเก็บครบ 50 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้จากกิจกรรมตอนที่กิจกรรมเพชรมานะครับ มันจะมีตู้กาชาที่เป็นใบค่าหัวโดยเฉพาะนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ทำเป็นเรื่องของ combo แล้วกันนะครับ ที่เล่นคู่กับนิกะปัจจุบันนะ เพราะว่า meta ตอนนี้มันเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ตัวละครแล้วเกมมันแจกเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม